สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไร ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ได้รับคำทำนายดีๆค่ะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถสอบแอดไลน์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะ ใครจะฝากไหว้นะคะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ก็สอบถามได้เช่นกันค่ะ โอเคเรามาเช็คกันเลยนะคะ ในส่วนของปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจจะเป็นเรื่องอะไร เรามาเช็คใบแรกกันเลยค่ะ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ มาก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยนะ เด็กดาบค่ะ โอ้เก้าเหรียญนะคะ แน่นอนว่าพอมีประเด็นในเรื่องของการงานก็จะมีประเด็นในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่กำลังจะไปสอบแข่งขันนะคะ เอ่อ มีคู่แข่งนะคะ หรือเป็นงานที่ต้องใช้พรสวรรค์ใช้ความสามารถใดๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเองนะคะจะมีชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การงานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้านะคะ เติบโต ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนหรือทิศทางการงานของเราเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าจะต้องใช้ความพยายามนะในการทำงาน ก็มันก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ แล้วปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเรื่องอะไร ก็คือเรื่องของการเงินเนาะ พอเราขยัน พอเราตั้งใจทำงานนะคะ เงินก็จะลงตัวนะคะ เงินก็จะเข้าที่เข้าทาง มันเป็นเม็ดเงินที่มาจากรายได้ มาจากความสามารถของเรานะคะ แล้วก็มีในลักษณะของการที่ถ้าคุณได้ไปงานมงคล ไปงานพิธีอะไรก็ได้ที่มันเป็นมงคล เป็นงานเฉลิมฉลอง เป็น เอ่อ อะไรที่มันเป็นลักษณะของพิธีกรรมที่มันดีๆ เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ energy หรือพลังงานของคุณเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนนะคะ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย คุณก็จะไปดึงดูดเอาโชคดีๆ เอาการเงิน เอาโอกาส เอาความรักที่ดีเข้ามานะคะ หรือแม้แต่การที่เราเดินทางนะคะ ไปทำนั่นทำนี่ ไปทำกิจกรรมต่างๆ ไปเที่ยวนะคะ ไปในสถานที่ที่ใกล้ๆน้ำก็ได้นะคะ หรือนะคะไปทำอะไรที่ทำให้แบบพลังงานมันสดใสนะคะ อยู่กับกลิ่นหอมๆ อยู่กับกลิ่นอโรมานะคะ อยู่กับบ้าน อยู่กับสวน อยู่กับต้นไม้ อยู่กับดอกไม้อะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ได้รับการดีท็อกซ์นะคะ แล้วคุณก็จะไปดึงดูดเอาโชคดีๆเข้ามาอย่างมากมายเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือตอนนี้คุณเคลียร์พลังงานลบในร่างกายของคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดึงดูดเอาโชคลาภ เอาความเฮง เอาความโชคดีใดๆก็ดีที่มันรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณเข้ามาได้แบบทุกทิศทุกทางเลยค่ะ วันนี้พิมพ์เก้าเก้าเก้ารับคำทำนายดีๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ